โอ้ย ผลึกหน่อไม้ท่านผู้ชม แบบอามุนปินซะแน่ จังสิเอียง แบบตะฮูซะแน่แบบ ก็งูหนักบ้างกว่านี้ก่อน <laughs> เบ็ดแควะมึงเจเหมาะไหน
แน่นะ
ทางใด
แม่มาแน่นะ
แม่เมื่อวานที่ไกมาดามนางน้อยก็ไปหาบ่ได้เด้ หม่องสะพานที่ก็เข้าไปเมื่อวานนี่ เออ หม่องนาบอกบาวานี่ ไปบื้น
ก็เฮ้ยอ้อมหมู่แน่นะ หมู่แม่มแน่นะ
โอ้ โพดค่ะท่านผู้ชม โพดโพ คัดเลือกคัดสรรนะเลย ถ้าเปรียบเทียบกับนางงามอายุ 21 22 แล้วค่ะนี่ เนาะ แม่นละวะนาง
แม่นนะ
เออ
อิงฟ้าวราหะตัวแรกในรุ่นไหน
<laughs> มีแต่อาตะอาเตะเนาะ
เออ
โอ้ สะออน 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 แต่ละหน่อ โอ้
นู่น
กลมบาท เบิ่งนี่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ แต่ละหน่อ ผลึกพล่ำ เพิ่นเลยมาถามว่าอีแม่เพียวสิเอาอยู่บ่ บ่ แม่เพียวเป็นกระเพาะกินบ่ได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ แม่เพียวก็ดี บ่สามารถอันนั้นได้ หน่อไม้บ่สู้ เนื้อหมูละไข่แน่ <laughs> สะออนเพิ่นค่ะ เมื่อวานแม่เพียวก็ไปหานำมาดามบ่ได้ มื้อนี้หันโป้เราได้ขนาด คักขนาดค่ะท่านผู้ชม
โอกาส มีโอกาสจะไหน
ขี้ก็บ่เคยหืมเฮียงเอาไปให้ปะตะมึงเฮียน
ปสวัสดิ์ตะเลงเมืองเก่าละ
เออ
จังว่าเจอมาให้
เออ
จะได้ไปแสกหยุดงานอีกมื้อสะไงไป
ยายนายเขาก็จ้วยได้มาให้เต็มกว้างเลยเด้ เขาก็บึดเกิ้งก็เกิ้งเงียมาตัวจี้มาให้ก็ดี
บ่
เออ ถ้าบืน ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ